ในยุคที่การแข่งขันในตลาดแรงงานสูงขึ้นแบบนี้ การมีผู้ช่วยดีๆ สร้างความแตกต่างได้อย่างมาก Microsoft Copilot คือคู่หู AI ที่พร้อมทุ่มเท คอยสนับสนุนคุณเป็นพิเศษ ช่วยเหลือคุณในทุกๆ ด้านตลอดเส้นทางการหางาน ไม่ว่าคุณจะเป็นน้องใหม่เพิ่งจบและเริ่มหางาน หรือจะเป็นมืออาชีพที่มีประสบการณ์แล้ว Copilot ก็ช่วยคุณค้นหางานที่ใช่ได้อย่างมั่นใจไร้กังวล เพื่อให้การหางานเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว เริ่มต้นด้วยการให้ Copilot วางแผนกลยุทธ์การหางานให้คุณ ช่วยเราวางแผนกลยุทธ์การหางานแบบกระชับที่ครอบคลุมทั้งการสมัครงานออนไลน์และการสร้างเครือข่ายหน่อย Copilot จะแนะนำขั้นตอนที่นำไปใช้ได้จริง และปรับให้เหมาะกับคุณ เช่นการสร้างเครือข่าย การใช้เว็บไซต์หางาน และการติดต่อกับ Recruiter และอื่น ๆ เมื่อคุณมีกลยุทธ์การหางานพร้อมแล้ว ก็ได้เวลาอัปเดตเรซูเม่และติดต่อกับเครือข่ายของคุณได้เลย โดยคุณสามารถขอความช่วยเหลือจาก Copilot ได้ ช่วยร่างอีเมลสั้นๆสำหรับติดต่อ Connection ใน LinkedIn ให้หน่อย แล้วแนะนำเทมเพลตเรซูเม่แบบมืออาชีพของ Microsoft ให้ด้วย Copilot จะร่างอีเมลสำหรับคุณพร้อมนำไปแก้ไข แล้วส่งให้กับผู้ติดต่อของคุณได้เลย พร้อมทั้งแนะนำเทมเพลตเรซูเม่ฟรีให้คุณใช้งาน เรซูเม่และจดหมายสมัครงานที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมาก หลังจากที่เลือกเทมเพลตเรซูเม่ได้แล้ว ให้ Copilot ช่วยปรับแต่งเรซูเม่ของคุณให้เหมาะกับตำแหน่งงานนั้นๆ เพียงแค่ใส่รายละเอียดการประกาศรับสมัครงาน พร้อมกับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องของคุณลงไป Copilot ก็จะช่วยแนะนำปรับแต่งเรซูเม่ให้คุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถถามว่า ช่วยตรวจสอบเรซูเม่และจดหมายสมัครงานฉบับร่างสำหรับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดให้หน่อย และแนะนำวิธีปรับปรุงให้ด้วย Copilot จะให้คำแนะนำหรือช่วยปรับปรุงเอกสารของคุณให้สอดคล้องกับตำแหน่งงานนั้นๆ Copilot ยังช่วยแนะนำการใช้งานเว็บไซต์การหางานออนไลน์ต่างๆ อย่าง LinkedIn โดยคุณถามว่า ช่วยแนะนำวิธีค้นหาตำแหน่งงานออกแบบสื่อสารการเรียนการสอนบน LinkedIn ให้หน่อย Recruiters คือบุคคลสำคัญในตลาดงาน เพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ลองถาม Copilot ว่า ช่วยเราเตรียมแนะนำตัวเองแบบสั้นๆ แต่สร้างความประทับใจ โดยเน้นที่ทักษะและประสบการณ์ Copilot จะช่วยให้มั่นใจได้ว่าคุณสมบัติและประสบการณ์ของคุณจะถูกนำเสนอออกมาได้อย่างดีที่สุด การเตรียมตัวสัมภาษณ์งานมักเป็นเรื่องน่ากังวลใจ Copilot จะช่วยเป็นโค้ชเตรียมตัวสัมภาษณ์ให้คุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถฝึกซ้อมโดยการถามว่า อาทิตย์หน้าเรามีสัมภาษณ์ตำแหน่งครูสอนคณิตศาสตร์ชั้นประถม 6 ลองจำลองการสัมภาษณ์เพื่อฝึกซ้อมกันหน่อย Copilot จะให้คำแนะนำในการตอบคำถามทั่วไป และให้feedback เกี่ยวกับคำตอบของคุณ เช่น ช่วยคุณลดการใช้คำฟุ่มเฟือยอย่างเช่น เออ หรือแบบ ออกจากคำตอบของคุณ ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนสายงาน Copilot ก็จะช่วยแนะนำเส้นทางอาชีพใหม่ๆ โดยอิงจากความสนใจ ความถนัด และสิ่งที่คุณรัก Copilot เรากำลังคิดจะเปลี่ยนงาน เรามีประสบการณ์ด้านการบริการลูกค้า และสนใจเทคโนโลยี ช่วยแนะนำเส้นทางอาชีพที่เหมาะสมให้หน่อย หรือบางทีคุณอาจจะอยากเป็นนักออกแบบกราฟิก แต่ไม่รู้ว่าต้องมีทักษะอะไรบ้าง ต้องการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพนี้ คุณสามารถถาม Copilot ว่าทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งนักออกแบบกราฟิกมือใหม่ Copilot สามารถพลิกโฉมการหางานของคุณ ตั้งแต่การวางกลยุทธ์ไปจนถึงการเตรียมตัวสัมภาษณ์งาน Copilot จะอยู่เคียงข้างคุณในทุกๆขั้นตอน ไม่ใช่แค่ช่วยคุณหางาน แต่ช่วยหางานที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ